พี่มาผิด mod แล้วพี่เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ไม่ใช่มันไม่ใช่ mod นี้พี่จบไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วเว้ยพี่อย่ามั่วดิอะไรวะโอเคมาถูกสักทีไอ้บ้าเอ้ยเมื่อกี้ SCP มาจากไหนก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันที่ปกคลิปอะนะจะเป็นยังไงถ้าเรา summon ลูกน้องออกมาได้แบบ Infinity คือมันไม่ใช่แค่หนึ่งตัวแต่มันจะเป็นแบบ 1001 1002 1003ยกอกในเมื่อมัน summon ไม่จำกัดใช่ปะ อย่างแรกอะเราก็ต้องหาของ summon ก่อนของที่หาง่ายที่สุดก็จะเป็นไอ้เจ้าอะไรวะไอ้ดอกไม้ที่มันอยู่ใน biome สุสานอะที่มันเรียกผีออกมาได้อะ นั่นแหละมันเป็นจังซี่ใช่ทุกคนแล้วนี่คือโหมด master นะผมถ้าเอาโหมดคลาสสิกมาเล่นผมกลัวมันจะไม่มันอันดับแรกมาเราสร้างบ้านเลย บ้านหลังใหญ่ๆนะความฝันของใครหลายๆคน มีบ้านหลังใหญ่เราต้องสร้างบ้านให้เป็นผู้เป็นคนหน่อยดิวะไม่ใช่แค่สี่เหลี่ยมโง่ๆมันไม่งั้นมันจะไม่เฟี้ยว แต่มันก็สี่เหลี่ยมโง่ๆจริงอะขอสร้างบ้านให้เสร็จก่อนแล้วกันเราค่อยแบบว่าหาของ summon รู้เรื่องมันไม่ได้หายากหรอกเอาตรงนะมันก็แค่แบบแค่ไปตายเยอะๆให้มันเกิดเป็น biome สุสานแค่นั้นแหละไอ้บ้าทิ้ง พี่มาอ่ะพี่ตีผม ตอนนี้พี่ตีไปพี่ตีไปเมื่อไหร่ที่ผมมีของ summon พี่ก็โดนมานั้นนะพี่เอ้ย เอาดิ เอาดิ เอาดิเอาไหม เอาดิเอ้ยมันต้องอย่างนี้เดี๋ยวว่าคนไทย เอ้ยใกล้แล้วปะ โทนเริ่มเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว โอเคผมว่าพอแล้วเหรอเนาะ ฟ้าผ่าละน่าจะได้ละเมื่อไหร่จะเกิดวะพี่มันนานบัง เฮ้ยมันเปิดประตูได้ไงวะพี่อย่ามายุ่งกับไกด์ผมไอ้นี่เดี๋ยวไกด์ตายเป็นเรื่องอีก เดี๋ยวเวลาจะถามอะไรถามไม่ได้เหมือนในคลิปนั้นอีกไอ้บ้าเอ้ยมันหรือว่ามันต้องเกิดยังไงมันต้องเยอะกว่านี้เหรอหรืออะไรอ่ะพี่ครับผมตั้งให้หมดอ่ะ ข้างในข้างนอกข้างในอ่ะแล้วเมื่อไหร่มันจะเกิดวะพี่ครับ หรือต้องรอกี่นาทีอย่างงี้เหรอมาดิพี่มาดิผมดาบโหดผมดาบโหดเว้ยพี่เก่งพี่เจ๋งแค่ไหนพี่ก็สู้ผมไม่ได้หรอกวะเนี่ยจิ้มจิ้มมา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  เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะอุ้ยข้างหลังมีแขนซอมบี้ไอ้บ้าต้องจัดแล้วป่ะมาพี่ไอ้แขนซอมบี้พี่มาเอาไหมพี่เอาไหมพี่มีแขนที่เก่งเหรอวะเก่งว้าวคิดว่าโหมด master แล้วเก่งมากหรือไงวะฮะเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวพี่ตีผมไม่ได้สักแบะโหไม่ได้ของด้วยหน่อยครับว้าจัดหน่อยครับเฮ้ยพี่เอา พี่ไกด์มาช่วยผมหน่อยดิทางนี้ทางนี้ทางนี้มือไม่ยุ่งเว้ยมือไม่ยุ่งเลยวะมือไม่ว่างมือไม่ว่างพี่ก็เปิดประตูดิ ไอ้บ้าเอ้ยคนโอ้ยพี่ไม่ต้องเข้ามากันเยอะแยะ ไอ้พวกนี้ รอมีของ summon ก่อนเถอะว่ะไอ้พวกนี้ก็เก่งได้แต่ตอนนี้แหละเร็วๆดิดอกมารีบๆเกิดดีหรือเป็นอะไรมันต้องเยอะกว่านี้หรอหลุมศพอะไม่ต้องเข้ามา ไม่ต้องเข้ามาพี่ครับพี่ครับพี่ออกไปก่อนดิไอ้บ้าเอ้ยคลิปนี้มันจะ summon นะเว้ยเฮ้ย คลิปนี้จะเล่น mod ไว้โอ้พี่ครับหลุมศพผมว่าผมพอแล้วเนาะมาอะไรกันเยอะแยะวะไอ้พวกนี้ว่างกันหรือไงวะพี่ไม่จบกันใช่ไหมวะไอ้พวกนี้ฮะไอ้นี่เคาะประตูก๊อกก๊อกเลยนี่ตีเล่นเป็นเด็กไม่ได้นี่แล้วเมื่อไหร่พี่ผีผมจะเอาไม่ใช่พี่ผีนะผมหมายถึงว่าเมื่อไหร่ของ summon ผีผมจะออกมาฮะผมรอนานแล้วนะเว้ย เก่งมันโอ้ย คือผมไปดูมาแล้วเขาบอกว่าไอ้เจ้าผีที่ผมบอกเนี่ยไอ้ตัว summon ที่ผมบอกเนี่ยมันชื่ออะไรวะมาอาบิเกลไอ้ผีอาบิเกลอีอาบิเกลเนี่ยคือเขาบอกว่ามันจะเกิด ว้ายไอ้ขออธิบายก่อนไม่ได้ไงวะเขาบอกว่ามันจะเกิดใกล้ๆหลุมศพเนี่ยนะมันจะเป็นดอกไม้แล้วเกิดใกล้ๆหลุมศพเพราะฉะนั้นผมกะว่าผมจะวางหลุมศพให้มันห่างกันสัก2บล็อกให้มันมีพื้นที่เกิดนะนี่เป็นไงโคตรหลักการนะครับ สักประมาณนี้แล้วกันนะ ไอ้พวกนี้มันไม่หยุดไม่หย่อนเลยเว้ยไม่เป็นอะไรกันวะไอ้พวกนี้ว่างกันหรือไงวะโอ้ถ้ามีแขนซอมบี้นี่สบายแล้วพี่ไม่ต้องแขนซอมบี้ถ้ามี อีบาเกล ถ้ามีอาบิเกลนี่สบายไปเลยนะพี่มันจะเยอะไปแล้วนะผมว่าที่จริงมันใช้นิดเดียวก็พอพี่ตัวเดียวก็ยังไหวอยู่ไม่เป็นไร ยังดีที่มีตัวเดียว ในบ้านอะไรวะนั่นน่ะดีนะปิดประตูไว้ไอ้บ้าจะมาบ้านปล่อยพี่มาเดินเล่นหรือไงวะเนี่ย เฮ้ยพี่สะดอกก่อนผมได้ไงวะเดี๋ยวก่อนดิไอ้โอ้โห พี่ครับคลิปนี้ผมโอ้ยมันจะต้องยืนไกลหรือเปล่าหรืออะไรวะออกดูอย่างอื่นก็ได้ว่าไอ้นี่พี่มีอาบิเกลหรือเปล่า ต้นไม้มันเยอะจังวะ ไม่เหลืออะไรเลยพี่บ้าวครับเฮ้ยอันนี้ไงนี่น่าลองว่ะ เฮ้ยเจออาบิเกลแล้วเว้ยไปดิพี่โอ้ยผมดีใจจัดไอ้บ้าเอ้ย ว้าวทุกคนในที่สุดแล้วก็มีอาบิเกลเรียบร้อยแล้วไหนเรามาดูกันดีกว่ามันจะเป็นยังไงเย้ หนึ่งตัว เท่าเดิมปะวะ โดนหลอกวะเนี่ยพี่เป็นยังไงพี่มาคุยกับผมดิหรือว่ามันเป็น buff damage ขึ้นเรื่อยๆวะเอ้ามันไม่เห็นจะเยอะเลยอ่ะเอ้า มั่ว อ๋อมันเหมือนเป็นเพิ่ม buff ให้มันเฉยๆหรือเปล่า โอ้ ไม่เห็นเหมือนที่คิดไว้เลยว่าปกมันเป็นอย่างนั้นนะเว้ยโอ้โหเครียดตายเลยบ้าไม่ใช่อย่างนี้ดิผมคิดว่ามันจะเป็นหลายๆตัวแยกออกมาเป็นแบบคาถาแยกเงาพันล่างอ่ะมันอะไร พี่เป็นตัวเดียวอะไร ก็รูปปก mod พี่เขียนโอ้คนโอ้ตายแล้วตายแล้วรูปปก mod พี่ไม่ตรงปกอะเนี่ย ทำไมผมได้ตัวเดียวแต่มันเหมือนแค่แบบอัปเกรดขึ้น ไหนพี่ไปลองตีเนี่ยพี่ตีตัวนี้ดิ เนี่ยอะไรวะพี่ หายไปไหนอ่ะ อ๋อโอ้โหสงสัยเด้งไกลไปหน่อยลองตัวอื่นไหมอย่างเช่นนี่ไง เฮ้ยเอาเว้ยเยอะเว้ย แต่ monster เรากระจอกอะไอ้บ้าเยอะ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 จริงเยอะจริงกี่เล่มแล้ววะเนี่ย1 2โอ้ไม่รู้ไม่นับละไอ้บ้าพี่ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดหรอกเอาตรง เยอะเยอะจริงเยอะจริงโอ้ ผมว่าเราไปลองตีบอสเลยดีกว่าไหมเอามาตี monster กระจอกกระจอกอย่างงี้ผมว่ามันไม่ได้อะมันตีแหมะเดียวมันก็แตกแล้วอะมันไม่ใช่ป่ะ ผม summon เรื่อยๆละ มันจะกระตุกปะวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ผมจะเอาให้มันพันกันเป็นเกลียวอะ เป็น DNA เลยโอ้โหพี่บอกพี่ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดหรอกว่ามูลหลงมูลหลอดอะไรพี่ก็อยู่ไม่ได้อะอย่างเงี้ยมาผมเอาให้มันกลายเป็นสาย DNA นี่แหละวะ โอเคแค่นี้เราก็ได้สาย DNA ย่อยๆมาละไอ้บ้าเอ้ยไหนพี่ test ดิ พี่ไม่ต้องเกิดผมบอกเลยพี่พึ่งมาพี่มา โอ้โห APS โอ้โหหวบเลยเว้ยมูลหลอดแม่ ไอ้บ้าเอ้ยถ้าเราตายเราก็ต้องมา summon ใหม่อีกนี่หว่าลืมโอ้โหลำบากอีก เฮ้ยเออว่ะแล้วไอ้ตัวที่มันเป็นมังกรน่ะที่มันเลื้อยๆตัวยาวอ่ะ ถ้า summon เรื่อยๆตัวมันจะยาวขนาดไหนวะไอ้บ้าเอ้ยมีอะไรหลายอย่างให้ลองเลยเว้ยเฮ้ย พี่ผมแค่นี้ผมว่าเกมคลิปผมน่าจะระเบิดแล้วเนาะ มันจะเยอะเกินไปแล้วเนาะพี่เนาะ ไหนดูดิ เอาคาโทลูพี่ได้อยู่ โอเค พี่อยู่ได้แค่นี้แหละ ควีนสลาม อุ้ยอยู่ได้นานอยู่ ก็ไม่ต่างอะไรกันมาก อ่อนดอยพอๆกันในพวกนี้โอ้ยไม่ต้องทำมาแล้วชีวิตนี่ คือยืนเฉยๆยืนดูเนี่ยมันตี โอ้จบเลยบ้าโอ้ยไหนมีของ summon วะนี่ไง พี่เตรียมตัว โอ้ my god เราเอาไอ้ดาบออกไปก่อนไหมไม่เรามังกรออกก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อย อยากรู้มันจะตีได้ขนาดไหนวะโอเค อ่ะแล้วนี่คือ mini boss ทั้งหมดที่เราจะมาตีลองตีไหนดูเราเริ่มจากตัวแรกไอตัวทราย อะไร มังกร โอ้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 ย เอาตัวอื่นก็ได้วะมังกรไม่ไปเหรอ พี่เดี๋ยวก่อนมันจบแล้ว พี่มันจบแล้ว เฮ้ยมันไม่ไปเหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เป็นเรื่อง ไม่มันไม่ไปพี่เดี๋ยวก่อน ผมออกเกมก็ได้วะเรายังไม่ได้ลองไอ้นั่นเลยบ้าไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะใช่ไอ้นั่นน่ะเราลองตัวนี้ปะเราใช้ตัวนี้ดีกว่าเฮ้ยไม่ ใช้ตัวนี้ดีกว่าจะได้หนาๆหน่อยไง วิบวับวิบวับอะไรงี้นะสุดท้ายเราก็มาเล่นตัวโกงแล้วที่ต้นคลิปเราทำไปเราทำอะไรไปวะฮะต้นคลิปเราตีหาอบิเกลเราทำไปทำไมฮะอ่ะ พี่มา summon เรื่อยๆ มันจะขนาดไหนกันเชียววะ โอ้โห โอ้โห มันกลายเป็นหมี่เลยพี่เอ้ยมันกลายเป็นหมี่เลยพี่เอ้ยเฮ้ยมันจะเยอะเกินไปแล้วนะเว้ยมันคลิปมันกระตุกมันจะทำยังไงล่ะฮะโอ้โคตรเยอะโคตรเยอะ โอ้ยท้อเลยเว้ยโอ้โห แล้วพี่อบิเกลเราอะเดี๋ยวลองดูดิผมซบพี่ออกไปก่อน มันจะมืดฟ้ามัวดิน นี่โดนนี่โดนดิโดนไม่ได้600เลยเว้ยโดนไม่ได้พวกนี้งงง มาพี่ไหนควีนสลาม test ระบบหน่อยดิ จัด โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเติงเติงเติง แตกไอ้บ้าเอ้ยมันจะโง่โอ้ยลองเอาหีบ 4,000 เอง โอเคขอเวลา summon สักครู่ จะกระตุกปะวะคลิปนี้มันจะยาวไปถึงไหนวะเนี่ยเราทะลุ map เลยได้ปะวะให้มันยาวไปสุด map เลยสถิติโลกอะไม่ใช่สาย summon ที่เยอะที่สุดแต่เป็นสาย summon ที่ยาวที่สุดไอ้บ้าเอ้ยไม่หูยโคตรสว่างเลยไอ้บ้ามามันพี่ลองจาก mini boss ก่อนไหม ไอเอาฟาซูรูมันจะอยู่ได้นานปะวะโอ้มันเช้าเลยว่ะลืมพึ่ง พี่ยังเดินมาไม่ถึงผมเลยไอ้บ้าเอ้ยมันไวยังวะ ไอ้นี่หมู เฮ้ยมันก็เฮ้ย โอ้โหที่ summon มาทั้งหมด โอ้โห โอ้โคตรสว่างโคตรจ้า โอ้โห โอ้ ไม่มีที่ยืนไม่มีที่ยืนอ่ะมังกรมังกรอันนี้ โดนโดนเด้โดนเด้ โอ้โห damage 10,000ละ10,000ต่อวิเลย ไอ้บ้าเอ้ยต้องนับเกลียวละนับเล่มไม่ได้ แทบจะเป็นสาย DNA แล้วเนี่ยพี่1เกลียว2เกลียว3เกลียว4เกลียว5เกลียว5เกลียว พี่ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแล้วพี่เอ้ยพี่มา พี่มาทีเดียวพี่มาทีเดียวหมดพี่มาทีเดียวหมด ป้า พี่มาทีเดียวพี่มาให้หมดเลยอ่ะมังกรทั้งอะไรพี่เอาหมด โอ้โอ้ยเอาเรื่องว่ะ พี่มาให้หมดพี่มาให้หมดไอพี่ผมจะตกก็วันนี้แหละวะ เออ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  เออเออเออมันต้องงี้ดิวะคนไทย ก็ไม่ได้ยากนี่หว่าเกมหมุนหลอดดีกว่าถ้าพี่จะขนาดนี้ ผมขอ test ระบบเพนเทล่าก่อน โอ้ ยแตก หมดอนาคตแล้วพวกพี่อะมาเอามูลอดให้ได้เหรอวะแค่มีสายดีเอ็นเอนี้ผมก็ภูมิใจผมก็สบายใจแล้วว่ะเฮ้ยไม่ต้องทำอะไรแล้วอะชีวิตนี้อยู่นิ่งๆเลยนะเว้ยเนี่ยเราแค่หลบอะไรก็พอเลือดมันไหลเป็นน้ำอะ damage 11,000โอ้โห พี่แรงเกินใจเย็น หมายถึงด่าผมอะ อุ้ยอุ้ยมันแรงเหมือนกันเฮ้ย เฮ้ยมันแรงเหมือนกันตายตายเถอะพี่ตายก็ไม่ได้ยากนี่หว่ามูลอดมันจะยากได้ไงวะ5เกียวอย่างนี้ไอ้บ้าเอ้ยจบเลย ชีวิตนี้ไม่เอาอะไรแล้ว ไอ้บ้า คือชีวิตนี้คือไม่เอาอะไรแล้วอ่ะคือขอแค่ไอ้5เกียวนี้ก็พอโอ้ยมังกรดีกว่าวะพี่หมดเวลาของพี่แล้วมาถึงเวลามังกรแล้วเว้ย อ่ะ ตัดไปตอน summon เสร็จเลยดีกว่าวะ1 2 3โอเคผมว่าผมพอแล้วนะ ขออีกแถวนึงก็พอเลย พี่มันจะยาวเกินไปแล้วพี่จะยาวแข่งกับถนนหรือไงวะฮะไอ้นี่แทบจะเอารถมาขี่ได้อะจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ก็ยาวเท่านี้แหละผมว่าคือไม่ต้องทำอะไรแล้วพี่เอาไปม้วนรอบโลกได้ประมาณ 4-5 รอบแบบผมว่าเนี่ยโอ้โหยาวจริงว่ะไอ้บ้าเอ้ยไหนพี่ลองดิ พี่ลองดิเอาไอ้ออกก่อนเลยอะ ท้อแทนออกแล้วอะ ไม่ได้เก่งนี่หว่ามูลอดอะมูลอดได้เปล่า มาพี่ตีมูลอดเลย โอ้โหไม่จะเก่งเลยวะพี่อ่อนจังวะฮะ พี่เป็นมังกรได้ดีแค่ตัวยาวแหละเอาตรงๆไอ้บ้าเอ๋ย พี่ได้ดีแค่ปกคลิปอะ พี่เป็นได้แค่ปกคลิปอะในเนี้ย พี่มีดีอ่ะพี่ดีอย่างเดียวคือปกคลิปแค่นั้นเลยไอ้บ้าเอ๋ย summon ตั้งนานโอ้ยไม่ได้ไปตีอย่างอื่นเลย อาบิเกลอะเราลองอาบิเกลดูปะมันไม่ได้เพิ่มหลายตัวแต่รู้สึกว่า damage มันจะเพิ่มขึ้นปะโอ้อาบิเกลไม่มันเลยอะคิดว่าแบบจะแบบ คิดว่าแบบจะมีหลายๆตัวโอ้ยบ้าบ้าอาบิเกลบ้าอาบิเกลบ้าอาบิเกลบ้า พี่ตีต่อดิ อะไรวะอาบิเกลไม่ใจ <laughs> บ้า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 โอ้ย โอ้ยบ้าบ้าบ้า พี่ก็ ผมยืนแทงให้เลยเนี่ย ไม่พอ ไอ้บ้าเอ๋ย ลองเดียวขอบไหม โอ้ยบ้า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  โอ้ยบ้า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  โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ จัด ไหนวะ บ้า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 พี่จัดไปไหนแล้ววะ โอ้โหเด้งไกลเกินอีก อุ้ยอุ้ยพี่ตก อุ้ยอุ้ยอุ้ยบ้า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  โอ้โห อ้อยแรงพี่เอาไปเกี่ยวพี่เอาหน่อยดิผมจะตายนะเว้ยพี่ก็ไปตีมันสิครับเอออุ้ยเอาเรื่องเหมือนกันเอาเรื่องเหมือนกัน ไม่ทำให้ผิดหวังนี่แหละวะ ไหนมูลหลอดเลยป่ะเอามูลหลอดเลยป่ะมังกร วิได้อยู่ตีทีละ3,000ไม่ใช่3,000วิละ3,000เดี๋ยวผม buff ให้พี่ด้วย buff ระหว่างตี พี่เอาดีพี่เอาดีครับพี่ก็ตีดีครับ อุ้ยแรง พี่ก็ไปตีดีครับ อ๋อเอาเดี๋ยวพยาบาลผมหายไปไหนทำไมกลายเป็นตัวสีเขียวพี่เดี๋ยวก่อนพยาบาลผมหายไปไหนวะ โอ้ย พี่เอาให้มันได้ดิวะ พี่ไม่ได้ผมจบคลิปไม่ได้นะเว้ยพี่ตีพี่เอาไปเกี่ยวพี่ผมคาดหวังในตัวพี่มากว่าอีก4 วิผมหิวเลือด4 วิผมหิวเลือด หิวหิว เออ โอ้ยโอ้ย เร็วๆดิเอ้ย มังกรยังไงแย่ขนาดนี้หมูหลอดมันจะขนาดไหนวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยนี่แหละผลงานอาบิเกลไม่ทำให้ผมผิดหวังจริงๆว่ะอ่ะ ฮะ ฮะ อาบิเกลที่เลี้ยงมาเอาฮะเอาผมตายได้ไงวะ อะไรวะเนี่ยอ่ะ อันนี้คือผลงานอาบิเกลทุกคนไม่ได้ผิดหวังนะถือว่าโหด โอ้โหอาบิเกลที่เลี้ยงมาต้องมา summon ใหม่อีกไอ้บ้าเอ้ยปิดคลิปเถอะพี่ดาบพี่เอาไปก่อนเจอผึ้งพี่โอ้ยสบายโอ้ยตายแล้วตายแล้วไหนใครกลัวผึ้งอ่ะเนี่ยใครตอนเด็กเคยแบบมีปมในใจกับผึ้งนี่คือแบบพี่ปิดพี่รีบปิดคลิปเลยนะไม่งั้นพี่แย่แน่ไม่งั้นพี่แย่แน่ผมบอกเลยพี่แย่แน่มันมาทั้งรังอ่ะเนี่ยไหนมีตัวอะไรเดินผ่านไปผ่านมา มาลงที่ออกอีกแล้ว อุ้ยโอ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 ้โอ้โอ้ย ตี buff slow เว้ย slow เว้ยเสียงพี่โคตรดังเลยว่ะเฮ้ยไอ้นี่พี่มาห่างดีดิโอ้เดินช้าอีกนะหากไอ้นี่พี่จะไปไหนพี่เดี๋ยวก่อนพี่ไปไหนพี่มาเคลียร์กับผึ้งให้ผึ้งผมทำผลงานหน่อยดิถ้าเห็นผมก็เหนื่อยแล้วอ่ะ โอ้ โอ้ จบเลยจบเลยบ้า อุ้ย อุ้ยพี่โดนผึ้งต่อยไปดิ อุ้ยจบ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 